ในการลงทุนหุ้นเนี่ยนอกจากเราจะเลือกลงทุนบริษัทในไทยแล้วนะครับเรายังสามารถเลือกลงทุนบริษัทเนี่ยต่างประเทศได้ด้วยนะคราวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับในเร็วๆนี้เลยเขาเรียกว่า DR นะครับ DR เนี่ยทำให้นักลงทุนไทยสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศได้โดยผ่านตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยสามารถซื้อขายเป็นเงินบาทได้มีการอ้างอิงถึงตลาดหลักทรัพย์หุ้นเมืองนอกนะครับก็จะมีหุ้นฝั่งเอเชียกับฝั่งอเมริกานะครับที่หลักๆที่เราจะมีกันนะครับก็เป็นตราสารที่เปิดโอกาสให้ลงทุนไทยเนี่ยสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ง่ายมากขึ้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องการเอาเงินไปต่างประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีต่างๆค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับสามารถซื้อเป็นเงินบาทและยังได้รับสิทธิ์ปันผลด้วยเช่นเดียวกับการลงทุนหุ้นต่างประเทศนั่นเองนะครับดังนั้นหุ้นต่างประเทศเนี่ยได้อะไรก็เราก็จะได้สิทธิ์ตามนั้นด้วยนะครับ